เนี่ยครับเดินมาดูตรงตรงเรือนะฮะดูสิเขานั่งล่องเรือไปไหนกันครับทิมสยามไม่จะเป็นสีแดง เพชรราชานะครับลองชิมดู อืมนี่เขามีให้ชิมด้วย อืมโอ้ยนี่ดูสิข้าวหมาก
เนี่ยข้าวเหนียว สดจากไร่เลยอร่อยมาก
อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ครับเฮียอานะครับดูไข่เขาสิโอ้โห
พอกดินของแท้นะมีร้านเดียวทั้งตลาดดอนหวาย
เกินยี่สิบปีมั้งผมว่า
โอ้ยเกินเกินสามสิบปีอ่ะ แป้งจี่คือแป้งข้าวเจ้าใส่กล้วยบ้าบินคือแป้งข้าวเหนียวดำจ้ะ
หลังคาจะเตี้ยหน่อยนะครับเดินก็ต้องระวังหัวกระแทก เนี่ยเจ้าเก่าดั้งเดิมยังอยู่กันครบเลยครับอย่างเจ้านี้เขาขายขนมเปี๊ยะแล้วก็ขนมโบราณทั้งหลายแหล่นะครับ ออกเดินทางไปตามลายแทง วันนี้เที่ยวตลาดน้ำวัดดอนหวายกันอัปเดตครับว่าปีนี้เขามีอะไรกันมั่ง ไปครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อย ออกเดินทางบ่อยๆ ไปตามรอยลายแทง ของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพง ยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน
ครับ มาถึงเดินเข้าทางด้านข้างวัดนะครับ เดินเข้ามาแล้วเนี่ย พอออกเลี้ยวไปทางขวาก็จะไปสู่ตลาดเก่าดั้งเดิมเข้านะฮะส่วนทางด้านซ้ายมือตรงนี้ก็มาจากลานจอดรถของวัด เอาละเข้ามาถึงจุดแรกใครอยากจะทำบุญไหว้พระก็เชิญจุดนี้ก่อนได้เลยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่โซนตลาด
พุทธพิเศษ รวมด้วยคณะญาติโยมที่นั่ง มาร่วมนั่งอธิษฐาน สิริมงคล มีมิตรหมายที่ดีสำหรับตัวเราชีวิตของเรานั่นเองก็ขอ ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ มีโอกาสมีเวลามาร่วมบุญเหล่านี้ได้ สะสมบุญกุศลสะสมบุญบารมีให้กับตัวเรา มีแล้วก็วิสังขาร
มาถึงโซนตลาดแล้วครับ
ท่านทั้งหลายเป็นประธาน
ไป เข้าสู่ตลาดดอนหวายกันครับ
ก็ ขอได้
อัปเดตว่าปีนี้มีอะไรมั่ง มุมที่คุ้นตานะครับเข้ามาก็จะเจอร้านขายขนุนก่อนเลย ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับถ้าใครเคยมาก็จะจำได้ว่าโซนเนี้ยเข้ามาปุ๊บขวามือนี่จะเป็นที่เขาขายขนุนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวขวามาจะเป็นร้านขายขนุนซะเป็นส่วนใหญ่ เอ่อทองประเสริฐ
ครับชิมได้พี่
เพชรราชา
ชิมไหมครับไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะพี่
ยอดฮิตก็คือสายพันธุ์อะไรฮะ
แล้วแต่คนชอบพี่ถ้าชอบหวานหอมเป็นทองประเสริฐครับถ้าชอบหวานเจี๊ยบเป็นราชาราชาจะหวานกว่าแต่ทองประเสริฐได้หอมพี่ใส่ขนมอร่อย สำหรับคนไม่ชอบแหลมมากแต่ว่ามันจะมีเปรี้ยวหวานหน่อยๆแต่ถ้าตัวนี้มันจะเป็นหวานอย่างเดียวครับ อันนี้พี่ลองชิมนี้ก็ได้อันนี้กรอบ
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นราชาพี่เป็นราชากรอบ
อ่ะเดี๋ยวพ่อค้าใจดีให้ชิม
<laughs> ชิมได้ครับชิมฟรีไม่ถูกใจไม่เป็นไรพี่
เพชรราชานะครับลองชิมดู
ครับ มันจะเป็นเนื้อหนาครับเนื้อกรอบ
อืม
ครับ
เพชรราชานะครับ
<laughs>
เหมือนจะหวานกรอบเลยอ่ะประมาณหวานหวานไม่มากด้วยไหมฮะ
กรอบพี่ อ่ะอันอันนี้ไม่งอมไม่สุกมากครับแต่ถ้าแบบสุกมากจะหวานกว่านี้นะพี่พอดีว่าลูกนี้มันเป็นเนื้อหนามกรอบ แล้วนุ่มหน่อยจะหวานกว่านี้หวานเจี๊ยบเลย
อ่ะต้องลองสักครึ่งโลเจ็ดสิบเหรอ
ครับผม ครับผมช่วงนี้น้องฤดูพี่ราคาอะไรขยับนิดนึง
ครึ่ง ครึ่ง
ครับ
ขอช่วงนี้นอกฤดูเหรอ
ใช่พี่แต่ใกล้ใกล้ฤดูแล้วพี่ช่วงก่อนครึ่งโลร้อยนะ <laughs> นี่ลงมาเยอะละ เนื้อหนาครับ อันนี้ครับแถมให้เลยนะครับเงินให้เลยครับ
โอ้ยเยอะนะเนี่ย
<laughs> ครึ่งโลครับ
มาครับครึ่งโล
<laughs>
โดนเลยร้านแรกมายังไม่ทันไรเลยป่ะเดี๋ยวเราเดินไปโซนต่อไปนะครับ จากร้านขนุนนะครับย้อนกลับออกมา ตรงสามแยกนะครับ ซึ่งที่ตะกี้น้าติ๋งเดินเข้ามาเนี่ย ถ้าตรงดิ่งไปเลยก็จะมาทะลุริมน้ำครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมีรู้สึกจะมี ซื้อตั๋วนั่งล่องเรือด้วยฮะเนี่ยดูสิครับ ดูสิครับมีเรือเนี่ย ไม่รู้เขาล่องไปไหนกัน เนี่ยครับเดินมาดูตรงตรงเรือนะฮะ ดูสิเขานั่งล่องเรือไปไหนกัน นี่ เรือก็เพิ่งกลับมานะฮะ หน้าล่องเหมือนกันนะ โหวันนี้น้ำเต็มตลิ่งเลยอ่ะ อันนี้เขากลับหรือว่าล่องมาจากไหนกันนะครับ
อ่ามาจากวัดไร่ขิงครับ
อ๋อมาจากวัดไร่ขิง
ครับวัดไร่ขิงมีท่าเรือครับแล้วก็มาจอดให้ขึ้นเดินขึ้นเที่ยวที่นี่ครับ
แล้ว นานไหมฮะจอด
ก็เป็นรอบไปอะครับ รอบละยี่สิบนาทีอะครับ จะกลับรอบไหนก็ได้แล้วแต่ผู้โดยสารนะครับ แต่เรือมีออกทุกๆยี่สิบนาที
อ๋อ ก็คือซื้อซื้อตั๋วมาจากทางวัดไร่ขิง
วัดไร่ขิงครับ
ค่าตั๋ว
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทก็นั่งล่องมาตลาดน้ำวัดดอนหวายเดินช้อปปิ้ง
ครับผม
อยากจะกลับเมื่อไหร่ก็มารอเรือ
ครับรอเลยกลับครับ
เรือออกจากตรงนี้ก็คือกลับวัดไร่ขิงเลย
ใช่ครับกลับวัดไร่ขิงเลยครับ
แล้วถ้าคนคนจากจุดนี้
ก็มีครับ มีเรือท่องเที่ยวบริการด้านในครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม
โอ้อันนี้มันเป็นเรือมาจากวัดไร่ขิงนะครับ ซื้อตั๋วมาหกสิบบาท เขาจะล่องเรือมาจากวัดไร่ขิงซึ่งไม่ไกลอ่ะ มาถึงแล้วก็มาปล่อยคนให้มาเดินเล่นที่ตลาดน้ำวัดดอนหวาย แล้วก็จะเดินนานเท่าไหร่ก็ได้เพราะเรือเขาวนมาอยู่เรื่อยๆอยากจะกลับเมื่อไหร่ก็มาขึ้นเรือตรงนี้ ก็กลับไปที่วัดไร่ขิงเหมือนเดิม เดินวนกลับเข้ามาตรงตลาดนะครับ ตอนนี้เราไปทางด้านซ้ายมือคุ้นตากันดีก็คือแผงขายส้มโอนะครับ
หวานนะพี่
ทับทิมสยามไม่จะเป็นสีแดง
สามห้าร้อยพี่หวานหวานนะจ๊ะ
อันนี้แปดสิบสองแพ็คร้อยห้าสิบ
อันนั้นก็ได้สามห้าร้อย
รสชาติต่างกันยังไงครับระหว่าง
อันนี้หวานนิ่ม
นิ่มๆเลยหวานนิ่ม
อันนี้หวานกรอบ
หวานเลย
อ๋ออันไหนฉ่ำกว่ากันนะฮะ
อันนี้ยาฉ่ำเนี่ย
ใช่ ฉ่ำๆต้องสีแดงจ้า
มาครับโซนที่เราคุ้นตากันดีอีกร้านหนึ่งครับ คือร้านขายผลไม้ดอง เข้ามาเป็นต้องเจอนะครับ สาวๆจะชอบแวะตรงนี้กัน เพราะเปรี้ยวจี๊ด ตาสว่าง
ไม่เป็นไรครับมาแล้วไงรสชาติเราก็เหมือนเดิมทุกอ้ย่าง
โอ ยมะม่วงเบาแช่อิ่ม
นี่ค่ะตังค์ เอาให้คนนี้
ใช่ ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยืนนานไม่ไหว น้ำลายสอ มีทุกอย่างเลย
ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นผักเหมือนผัก ผักพื้นบ้านตรงนี้เป็นมะม่วงกวนนะฮะถุงละเจ็ดสิบ น่าจะประมาณครึ่งกิโลนะ เนี่ยครับผักพื้นบ้าน มีไหลบัวด้วย ถึงอยากได้ มะลุมไปแกงส้มอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถ้ามีมะลุมเจอมะลุมจะซื้อมะลุมหน่อยอีกร้านหนึ่งที่ขายประจำอยู่ที่นี่เลยนะครับก็คือพวกไชโป๊ดองนะครับมีอยู่สองร้านคู่กันนะครับ
ตาชดานี่ครับรับประกันครับหวานหวานเค็มกำลังดีครับผม
ไอ้หนุ่มไม่เอาไม่ถามผมไม่เอา
นี่ครับ ตังทอนครับขอบคุณครับผมลองดูได้ครับ
อ๋ออันนี้ เจ้า เจ้านี้ของตาชดา
ตาชดาครับผมเจ็ดเสมียนครับผม
อีกเจ้าหนึ่งคือร้านแม่มุกดานะครับ เขามีอยู่สองร้านนะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับว่าจะชอบร้านไหน โอ้ยนี่ดูสิข้าวหมาก ข้าวหมากสูตรโบราณถุงละสิบบาทเอง ใครกินข้าวหมากเป็นมั่งเนี่ย
มะพร้าว
ของเขาจะแบ่งขายเป็นโซนๆเหมือนกันนะตรงนี้เพื่อเป็นพวกน้ำตาลมะพร้าว ก็จะขายใกล้ๆกันนะน้ำตาลมะพร้าวก็อีกเจ้าหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลย เดินมาก็จะเจอจุด ล่องเรือนะครับเป็นท่าเรือ
ครับเชิญเลยนะครับจองบัตรจองที่นั่งกันนะเรือลำใหญ่บรรยากาศสบายๆจ้าเรือรอบนี้ บ่ายโมงครึ่งนะครับจองบัตรได้เลยจ้าเรือลำใหญ่เลย
ออกบ่ายโมงครึ่งเหรอครับ
ครับผมรอบนี้เราจะล่องไปถึงอุทยานปลาวัดไร่ขิงครับไปกลับใช้เวลาอยู่บนเรือประมาณหนึ่งชั่วโมงครับค่าบริการท่านละแปดสิบบาท
โอ
สนใจ้ในด้านอาหารเครื่องดื่มซื้อสั่งไปทานบนเรือได้นะครับล่องเรือไปทานอาหารไป
ย ตรงนี้จะเป็นผักดอง นะครับ โอ้เขาดูเขาทำท่าทางสะอาดนะเนี่ย
มันได้ที่หมดแล้วใช่ไหมหนู
ได้ที่หมดแล้วค่ะ
อันนี้ลูก อันนี้ อันนี้
จองบัตรได้เลยจ้าจองบัตรจองที่นั่งลงเรือกัน
ช่อนกิโลเลยลูก
ก่อนได้เลยได้นะคะ
เจอร้านผักพื้นบ้านอีกแล้ว จะเจอไหมเนี่ยมะลุม
ผักแม่จ้าเลือกได้เลยค่ะ
ก็ยังไม่เจอมะลุมนะครับ เจอร้านผักดองเจ้าเก่าอีกร้านหนึ่งนะฮะ ของดั้งเดิมเลยเนี่ยถ้าน้ำดองเป็นสีขาวๆอย่างเงี้ย ไอ้แบบนี้ก็ดองด้วยน้ำข้าวเลยใช่ไหมฮะ ผมเคยซื้อแล้วเดี๋ยวขากลับก่อนเดี๋ยว
จ้าขอบคุณค่ะ
มาทีไรก็ซื้อประจำ เนี่ยเขามีขิงดองด้วยดูสิ เดี๋ยวกลับมาเอาเดี๋ยวกลับมาเอา ถัดมาก็จะเป็นเนี่ยครับขาหมูขาหมูทอดหรือขาหมูเยอรมัน ปลาทับทิมทอด ปลาช่อนทอด ถ้าเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ก็คือเราจะเจอร้านขายไข่เค็มเจ้าเก่าครับเป็นคุณลุง เรียกว่าเป็นตำนานของตลาดน้ำวัดดอนหวายเลยนะครับเจ้านี้
ไปลงไปนั่ง
คุณลุงก็จะขายไข่เค็มอยู่ตรงนี้ครับ คือ
มีชุดเดียวแบบเนี้ยจ้ะน้ำมันจัดไม่ได้หรอกคนเล็ก น้ำมันจัดเค็มจัดใช่
ต้มมาใหม่ๆยังเรียกว่ายังอุ่นๆอยู่เลยนะฮะ
เนี่ยตัวเนี้ย ครับมันของใหม่ด้วย
เนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลย ดูไข่เขาสิโอ้โห แดงน้ำมันเยิ้มน่ากิน เรียกว่ามาตลาดน้ำวัดดอนหวายนี่พลาดไข่เค็มไม่ได้เลยนะฮะ
ถูกต้องจ้า
คุณลุงนั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยไหมเนี่ย
ทุกวันค่ะร้านสุกอยู่นู่นเสาร์อาทิตย์อยู่นี่คุณ
ทุกวันจ้า
จำ
ลุงกับคุณป้า
จำได้อยู่จำได้อยู่
ใช่ร้านดั้งเดิมร้านดั้งเดิม
เชิญจ้ะ
คอกดินของแท้นะมีร้านเดียวทั้งตลาดดอนหวาย
เกินยี่สิบปีมั้งผมว่า
โอ้ยเกิน
เกินยี่สิบปีนะ
เกือบสามสิบแล้วเกือบสามสิบปีอ่ะ อันนี้เจ้าดังดอนหวายอันดับหนึ่ง
จำได้ว่า มาทีไรไข่ก็ต้องอุ่นๆของแท้
ใช่ ร้อนเลย ขายกระถูกกับคนอื่นลูกละบาท
เนี่ยครับไข่เค็มถ้ามาต้องมาอุดหนุนให้ได้เลยนะครับคุณลุงคุณป้า
เก้าเราแปด ลูกสองอันร้อยเอาไหม
รา ราคาไม่แพงดั้งเดิมด้วยแล้วไม่ไม่เค็ม
เก้าใส่ถุง
ไม่เค็มจัดด้วย
ได้
จากร้านคุณลุงครับเดินถัดเข้ามาหน่อยนึงก็จะมาเจอร้านไข่เค็มอีกร้านหนึ่งตรงนี้ก็เจ้าเก่าเหมือนกัน
ชิมได้นะคะ
โอ้โหนี่ดู แดงมันเยอะเหมือนกัน มีไข่เค็มชำรุดขายด้วยอ่ะ
เปลือกมันแตกค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
ใบละหก ถ้าไม่บุบใบละแปด
ไข่ชำรุดนี่ไม่ใช่ไข่เก่านะฮะ
ไข่ใหม่
คือเหมือนกับว่าระหว่างขนส่งหรืออะไรเงี้ยมันกระทบกระแทกกันแตกใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวเราซื้อไปตกเย็นเรากินเลย อ่ะเดี๋ยวลองไข่เค็มร้านนี้ด้วย มีกี่ร้านซื้อให้หมดทุกร้านเลย เดี๋ยวลองร้านนี้ด้วยร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
ไข่เค็มป้ายมจ้า
อ๋อไข่เค็มป้ายงป้ายมนะป้ายม
ยม
เอาชำรุดเนี่ยแหละเดี๋ยวผมกินเลย
เอาชำรุดนะค่ะ
ใกล้ๆกับร้านไข่เค็มป้ายมเนี่ยเดินเลี้ยวมาหน่อยหนึ่งจะเจอเจ้าดังอีกเจ้านะครับข้าวโพดต้ม เจ้านี้ข้าวโพดเขานุ่มหนึบเหนียว อร่อยหวานมัน
ห้ากี่ถุง
ดูดิคนมุงกัน หนุบหนับหนุบหนับเลย
ตามนี้นะนับแล้วน้อย
เหมือนกันทุกแบบไหมครับ
ก็อร่อยมาก
มีแบบเดียวนะฮะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เป็นเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะฮะ
ใช่ครับ หักแล้วต้มเลยอร่อย เนี่ยข้าวเหนียว สดจากไร่เลยอร่อยมาก
เดี๋ยวผมเอาชุดหนึ่ง
ใช่นิ่มๆนะพี่นะ
ครับนิ่มๆคนแก่กินไม่ค่อยไหว
ได้ อ่าได้ได้ ไม่ต้องปอกหรือปอกปอกไปเลยนะ
แล้วแต่ได้ได้
ปอกเลยดีกว่าเดี๋ยวเพื่ออยากนี่เนี่ยอย่างเงี้ยนิ่มนะ
อ๋อมีบริการปอกให้เลยนะฮะ
บริการเลยครับ
เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบ แก่ไหมครับเม็ดมะม่วงไหมครับ อร่อยจริงๆไม่ใส่ขันทศกร
ไม่ใส่ดีน้ำตาลนะครับ จ้า ขอบคุณครับ
เที่ยวหน้ามาซื้อใหม่หวานธรรมชาติอีก
อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ครับเฮียอานะครับหาร้านไม่เจอถามคนแถวนี้ได้ครับผมว่าพลาดไม่ได้ร้านนี้ต้องมากินให้ได้
หวาน อร่อยมาก
เดินเข้าไปข้างในต่อนะครับ แล้วถึงจะไปกินขนมอยู่ร้านหนึ่ง เนี่ยมันมีร้านแบบเจ้าเก่าดั้งเดิมเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นปลาตะเพียนปลาทูต้มเค็มเนี่ยมาแล้วพลาดกันไม่ได้ครับ
แหนมไหมคะแหนมกุ้งจ้าขิงอ่อนดองมะนาวมีนะคะ เลือก
ปลาต้มเค็มหวานไหมคะ
ร้านดังทุกอย่างยังอยู่เลยนะครับอยู่ครบเลย แต่จะใช้ซื้อทุกอย่างนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ตั้งใจว่าจะไปกินอยู่ร้านหนึ่ง แต่ ถึงยังอ่ะรู้สึกต้องเดินเลยไปอีกนะเข้าไปข้างใน มีท่าเรือสองอีก ท่าเรือสองไปไหนอะท่าเรือศรีสวัสดิ์ย้อนยุค อ๋อบริการเช่าเหมาเรือนะครับข้างใน เป็นลงเรือล่องเรือ ล่องเรือเที่ยวเหมือนกันฮะ โอ้ยร้านในนี้น่านั่งเลยอ่ะ มีร้านอาหารน่ะ โอ้ยตรงนี้มีเรืออีกอ่ะ ล่องเรือ ศรีสวัสดิ์ย้อนยุค โอ้ยน่านั่งเหมือนกันนะเนี่ย เดินเข้ามาโซนในตรงนี้ก็จะหนักไปทางพวกขนมนะครับแล้วก็จะมีขนมตาลเจ้าดังก็คือ ขนมตาลป้าไข่ เรียกว่ามาแล้วพลาดไม่ได้อะขนมตาลป้าไข่เนี่ย เนี่ยดูเขาขาย
แวะดูขนมตาลป้าไข่ก่อนได้จ้า อันนี้หม้อแกงไข่ สามห้าสามอย่างร้อยค่ะได้รวมได้ทั้งร้านเลยค่ะ
นี่เป็น
ใส่ไส้ตะโก้ขนมต้มเปียกปูน อันนี้ใส่ไส้ อันนี้ตะโก้ กล้วยหอม
ถุงละสามห้าสามถุงร้อย หอยดองนี่หอยดองแม่กลอง อันนี้เป็นมะพร้าวกะทิ โอ้เนื้อหนาๆเลย แล้วก็มีเป็ดพะโล้ เจ้าเก่าดั้งเดิมครับ เป็ดพะโล้นายโอ เนี่ยเจ้าเก่าดั้งเดิมยังอยู่กันครบเลยครับอย่างเจ้านี้เขาขายขนมเปี๊ยะแล้วก็ขนมโบราณทั้งหลายแหล่นะครับ อย่างขนมโกนี่ อันนี้เป็นขนมเปี๊ยะโบราณ เนี่ยขนมโบราณเยอะแยะเลย เดินมาก็มาเจอเจ้าดังเจ้าเก่าอีกเจ้าหนึ่งนะครับนั่นคือเป็ดพะโล้ในหนับครับ อันนี้เจ้าแรกเขาบอกว่าเจ้าแรกนานกว่าแปดสิบปี
โอ้ย สบายเลย อย่าให้มันมาอย่า
อันนี้ big size เลยฮะห้าร้อยบาท เจ้าเก่าดั้งเดิมตลาดน้ำวัดดอนหวาย ไปต่อครับ โอ้ยหมึกกระตอย
ซอยไข่มีแค่หน้าร้านจ้าจะหมดแล้วนะจ้า
โอ้โหท่าทางน้ำขึ้นนะเนี่ย น้ำท่วมในตลาดซะละ ตรงนี้หลังคาจะเตี้ยหน่อยนะครับเดินก็ต้องระวังหัวกระแทก
ห้าสิบกับร้อยทุกอย่าง อยากให้ชิมดูนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ไม้ใหม่กรอบกรอบ
เพราะว่าพื้นมันน้ำมันจะท่วมเขาก็ต้องยกพื้นขึ้นมา พอยกพื้นขึ้นมาก็มาชนกับคานนะเดินต้องระวังหัวกระแทกนะฮะ นี่นี่
อาทิตย์แรกวันแรกเลยที่น้ำมา
มุด มุดมุด โอ้ย
เหมือนว่าอะไรมาแล้วก็นะไม่อยากให้เสียเวลา
แล้วก็มาเจอกับร้านนี้ครับ
ค่ะขนมแป้งจีบ้าบินจ้ะ
ตำนานของตลาดน้ำวัดดอนหวาย
เจ้าค่ะสีขาวขนม
คือขนมแป้งจี่บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนแม่ทองอยู่นะครับ
กล้วยมะพร้าว บ้าบิ่นค่ะ
ชุดละเท่าไหร่นะครับ
ชุดละสามสิบจ้ะมีหกชิ้น
ได้ค่ะได้ ค่ะ อร่อยทั้งคู่ค่ะ
แป้งจีบ้าบินมาดอนหวายต้องกินนะคะไม่กินไม่ถึงดอนหวาย
มันชื่อเดียวกันไหมฮะแป้งจี่บ้าบิ่นเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะคนละชื่อค่ะ
แป้งแป้งจี่คือแป้งข้าวเจ้าใส่กล้วยบ้าบินคือแป้งข้าวเหนียวดำจ้ะ
อ๋อ แป้งจี่จะสีขาวใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นแป้งข้าวเจ้าผสมกล้วยด้วย
ใช่ค่ะ
ส่วนสีดำจะเป็นแป้งข้าวเหนียว
มีกินที่นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเรียกว่าบ้าบิ่น
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองผมมาสั่งสองสีเข้าใจว่าอันเดียวกัน
สีขาวมันดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นแม่
กินเข้าไปมันจะมีกลิ่นกล้วยกล้วยน้ำว้าหน่อยๆ
ใช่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 สีขาวมีกลิ่นกล้วย
แป้งจีมีกินที่นี่ค่ะที่อื่นไม่มีกินค่ะ บ้าบิ่นกินที่ไหนก็ได้
ผมผมรับสองสี หนึ่งชุดนะครับ
ค่ะ ชุดละสามสิบจ้า
ค่ะ
จ้าคอยสักครู่
นี่สองสองอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจ้านี้นี่มาทีไรก็ต้องมาซื้อนะครับ
เดี๋ยวเราชอบอย่างอันอ่าอย่างไหน
เป็นตำนานของ
บางคนก็สองอย่าง
วัดดอนหวายเลยทีเดียว แล้วก็แม่ค้าก็คนเดิมด้วย
<laughs> แม่ค้าคนเดิมจริงๆอยู่บ้านเก้าสิบสาม
เหรอฮะ
คนเดิมนะคะ
แต่ผมผมมาทีไรก็จะเจอเจอท่านเนี้ยฮะ
ค่ะอันนี้ลูกแม่ค้าแล้ว
อ๋อนะครับ
อันนู้นเก้าสิบสามอันนี้แปดสิบ
เฉพาะเฉพาะขายอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้วครับ
แม่ตอนนี้แม่ขายอยู่ ตลาดจะไม่บูมอ่ะ
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งมะพร้าวแพงๆนี่ทำไงอ่ะ
ก็ขายอย่างนี้แหละ
โอ้โหทรมานมากเลยนะ
ก็แพงยอม
มันมันแพงแบบแพง
แพง
กระโดดรถเต้นเลยโอ้โห คือกำไรเนี่ยไม่มีเลยไม่ใช่ว่าไม่ไม่ได้ไม่มีเลย
มาตรงนี้ก็ทำบุญช่วยน้องหมาด้วยนะครับตรงนี้
ขอบคุณมากนะคะร่างกายแข็งแรงนะคะ
ตา สว่างแค่ได้กลิ่น ช้อนไม่ว่างเพราะความฟิน โอ้โอ้ yeah โดนโดน
โอ้โหปลาสลิดตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ดู
เลือกได้จ้า
เทียบกับมือนี่เกือบฝ่ามืออะไซส์นี้นี่คือโลสองร้อยหกสิบนะฮะ
ค่ะโลสองร้อยหกสิบ
ขนมอีกอย่างหนึ่งที่เห็นขายกันเยอะก็คือหมี่กรอบนะครับ ทำไมถึงชื่อหมี่กรอบช่างรังวัดล่ะครับ
เอ่ออดีตคู่สมรสอดีตคู่สมรสของเจ้าของดั้งเดิมเลยอะค่ะจะเป็นทำอาชีพนี้เป็นช่างรังวัดค่ะ
แล้วจุดเด่นของหมี่กรอบเราคืออะไรครับ
จุดเด่นของหมี่กรอบเราอะคือจะมีความกรอบค่ะแล้วก็ไม่แข็งรสชาติจะกลมกล่อมค่ะ
นี่เขามีให้ชิมด้วย
อย่างเงี้ยเองร้อยเดียวเอง
อืมหมี่กรอบช่างรังวัดต้นตำรับหมี่กรอบนี่ตลาดน้ำวัดดอนหวายเจ้านี้ของเขาดั้งเดิมนะครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทางบ่อยๆไปตามรอยลายแทงของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพงยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน ตา สว่างแค่ได้กลิ่น ช้อนไม่ว่างเพราะความฟิน โอ้โอ้ yeah โดนโดนโดนเนี่ยโดนเลย ถึงถึงรถจริงๆเลย โดนโดนโดนเนี่ยโดน
เอาครับ ได้ของมา เต็มย่ามเลยไม่รู้มีอะไรมั่ง แต่ว่าสุดท้ายก็ หามะลุมไม่มีนะครับ อยากได้มะลุมไปแกงส้มมาทุกทีเคยได้รอบนี้มาไม่มีมะลุมต้องกลับแล้วครับสำหรับตลาดน้ำวัดดอนหวายอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหรือปี สองห้าหกแปด ตลาดน้ำวัดดอนหวายยังรอการกลับมาของท่านอยู่นะครับ อี พี นี้น้าตึ๋งลาไปด้วยบรรยากาศ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของน้าตึ๋งไว้ด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า พาไปเที่ยวไหนกันติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เป็นเรื่องง่ายได้ที่จะได้กินของอร่อยออกเดินทางบ่อยๆไปตามรอยลายแทงของดีๆบางอย่างก็ไม่ต้องแพงยังมีแรงไปทุกแห่งเพราะอยากกิน
น้าตึ๋ง